สวัสดีสวีดัตอาจารย์ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมเจอกับผมเจเจนะครับผมก็แล้วฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจเจด้วยนะครับ เมื่อนี้ก็มี มารีวิวเพนียดคอนบนทรงธรรมดานะครับ อาจารย์สำหรับมื้อนี้นะครับผมอ่า ให้เบิ่งคร่าวๆเลยครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่าค้อนกันนิ่มๆครับผม อ่าโอเคนะครับผมก็จะ ลวดคันฝาดยาวห้าสิบเซนนะครับ อาจารย์ คันฝาดยาวเป็นลวดสปริงเบอร์ สองจุดห้าเด้อครับผม อ่าส่วนส่วนเอ่อเก้านี่ก็เป็นอันเล็กดิฟครับสามหุ่น แล้วก็ เพิ่นยังนี่อันลวด โคสปริงนะครับผมเป็นเบอร์
โคตรจริง
หนึ่งจุดหก มิลนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับอาจารย์น้ำหนักเบานะครับ อาจารย์ค่อนข้างจะเบาเลย โอเคนะครับผมผมคิดว่าน่าจะประมาณห้าถึงหกขีดแล้วครับ อาจารย์ เพราะว่ามันกับมันหนักย้อนเล็กดิบนี่แหละขั้นหนักก็ได้ โอเคนะครับผม กระจงกับกว้างขวางครับ อาจารย์ ประตูก็เป็นประตูขางครับปึ๊บมีแนวล็อกให้นำประตูสามเซนนะครับผม อ่าไล่นกเขาสบายสบายนะครับผมมีคลิปล็อก กล้องเห็นบ่
เห็น
เออโอเค ปึ๊บ นี่นะครับผมล็อกแป๊บเรียบร้อยดึงบอขึ้นนะครับผมอ่าโอเคนะครับผม สัดส่วนของกระโจมกว้างเส้นสุดท้ายกว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ครับผมเส้นสุดท้ายสุดแต่ยับขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเส้นนี้จะเป็น ยี่สิบแปด เส้นนี้จะเป็น สามสิบ สูงความสูงหอดนี้เลยครับจะเป็น ยี่สิบสอง ไปหา ยี่สิบสาม เซนประมาณนี้นะครับผมส่วนสูงหอดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ เซนนะครับผมส่วนภาพรวม เก้าสิบห้า ถึง หนึ่ง เมตร แล้วแต่ละใบนะครับผมจะอยู่ประมาณนี้แหละครับผมอาจารย์อ่า โอเคนะครับผมค่อนนิ่มๆดึงดึงดึง
ขึ้นขั้นฟ้าเลย
อ่ะแล้วก็จะขึ้นขั้นฟาดให้อาจารย์เบิ้งเลยนะครับผมปุ๊บ นี่วิธีการขึ้นขั้นฟาด เราก็เบิ้ง เบิ้งดีๆนะครับผมอ่าแต่งดีๆซะก่อน จะเป็นประมาณนี้ครับผมจัดตะไคร้นิดหน่อย นี่ อย่าให้มันตึงโผดเรื่องเทือนนกกระยานนะครับคันมันตึงเกินไป เขาก็เฮ็ดกะเขาก็แต่งเอานั่นแหละครับ อาจารย์อ่า เป็นประมาณนี้นะครับผม รูปร่างหน้าตา โอ้ ชื่อว่าใส่ได้นะครับผมอาจารย์เบาผมใบนี้ผมรู้สึกเบามากเลย นักแบบเบาเลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะลั่นให้เบิ้งเลยนะครับผม เอาสมมติลมพัดลมพัดลมโยก ก็ถือว่า ใส่ได้อยู่ดอกครับอาจารย์ซ้ำนี่ ถือว่าน่าจะบลักลันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวรันเลยครับ สุดยอดครับอาจารย์เป๊ะเลยทีเดียวรับประกันว่าท่านนกแน่นอนนะครับผมอ่า มีประมาณนี้นะครับอาจารย์อาจารย์ท่านใดสนใจแบบนี้นะครับผมแบบนี้สิบใบแดงรวมส่งแบบโอนนะครับผมปลายทางก็เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับผมอาจารย์ แต่ว่าใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับผมอ่าก็จะเขาไปส่งให้เพื่อนมือนี่นะครับผมอาจารย์ โอเคนะครับผมถ้าอาจารย์ท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจน้ำเนยด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย